สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพฤษภบ้างคะ
อือหือ
คุณที่น่ารักของดิฉันและของคุณด้วย <laughs> ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะว่าตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินและบทสรุปโดยรวมในเดือนพฤศจิกายนเดือนที่
ของ แน่นอนแน่นอน แน่นอน
11 ของปีแล้วค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ
อือหือ มาค่ะ คุณพฤกษ์
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อือหือ คุณพฤกษ์กับพิมพ์เนี่ยเราคบกันแล้วนะคุณอ้อย
ค่ะโอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราเคยออกสื่อไปแล้วด้วยว่าเราน่ะคบกันแล้ว แต่เดือนนี้เป็นเดือนคู่ เป็นเดือนที่หวั่นใจเหลือเกิน
คุณจะยังคบอยู่ไหม
คบอยู่สิแต่ว่า
พยายามคือไม่ให้หายหน้าไปจากเขาเลยใช่ไหม
แน่นอนเป็นคนที่เราต้องบอกว่าเลยว่าคุณพฤกษ์เนี่ยเขาเป็นคนดวงดีนะถึงแม้ว่ามฤตยูจะเข้าไปทับตัวเขาเนี่ยแต่สังเกตว่า
อืม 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 หาหวั่นใจไหม
หลายๆสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันขอให้คุณพยายามตั้งสติรับตลอดเวลาแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบรวดเร็วเลยแหละเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหโด่งดังมากในชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรต่างๆจะเข้ามาแบบ
เตรียมตั้งรับเตรียมเปิดโอกาสให้ตัวเองรับสิ่งดีๆว่างั้นเถอะ
จะเข้ามาแบบฉับพลันมากแต่เดือนนี้เป็นเดือนคู่ที่มีดาวเกตอยู่คือหวั่นใจมากเลยค่ะคุณ The Devil ค่ะ
เออเออ
สายสัมพันธ์เก่าตัดไม่ขาด หันไม่มองเลย
<laughs>
ตัดขาดนะคะ
ค่ะ
แล้วมากับ2ดาบค่ะ
เออเออ
หันไปมองอีกทีนึง
<laughs>
พร้อมที่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Devil เนี่ยนะถ้าแปลเป็นในเรื่องตัวตนซึ่งหมายถึงว่าคุณเองก็เหมือนมีความคิดถึงสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆหรือว่าเรื่องราวที่แบบผ่านมาในชีวิตเพื่อแบบกลั่นกรองหรืออะไรบางอย่างตัดสินในเรื่องว่าเฮ้ยเดือนเนี้ยเราจะมีความที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรเพิ่มดีจะปีใหม่แล้วนะ
อ่า
เราต้องมีการแบบเขาเรียกว่าวางแผนจุดมุ่งหมายในปีหน้าเราจะยังไงดีฉันจะเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่ฉันจะนู่นจะนี่จะนั่นฉันจะทำอะไรเพื่อตัวเองตอนนี้ฉันถึงไหนแล้วในชีวิตเหมือนคุณเริ่มมีสิ่งดีๆเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้น
พูดง่ายๆว่าเรียนรู้จากประสบการณ์
เขาจะไม่ใช่คุณพฤกษ์ที่ดื้อที่แบบว่าอยากจะทำอะไรก็ทำ
ทำไมดื้อนี่มองทำมาทางนี้จังเลยเนี่ย
เขาไม่จะไม่ใช่แบบนี้แล้วคุณมาตั้งแต่เขาคบพิมพ์เนี่ยนะพิมพ์พยายามจะกรอกหูเขาทุกวัน
อ๋อค่ะ
<laughs> ว่าเราต้องมี
<laughs> ไม่ต้องใช้ไม้แคะหูแล้ว
ไม่ต้องกรอกทุกวันเลยว่าเราต้องมีจุดมุ่งหมายเราต้องรู้ว่าตัวเองเราทำอะไรอยู่เรานู่นเรานี่เรานั่นแต่วันนี้เขาเริ่มเดินตาม
ค่ะ ค่ะ อืม
step ของชีวิตได้คล่องมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
Devil ก็เลยบอกว่าโอเคการคิดถึงสิ่งเก่าๆเพื่อเป็นประสบการณ์น่ะคือดีนะแต่ว่าในเรื่องความรู้สึกเก่าๆที่มันเสียไปแล้วให้มันเสียไปเถอะไม่ต้องไปย้อนระลึกไม่ต้องไประลึกชาติไม่ต้องไปเก็บมาอีกเพราะฉะนั้น
อือฮึ ค่ะ อืม เป็นบทเรียนได้
ใช่เป็นบทเรียนไป
คือยังมีบาดแผลอยู่แต่มันไม่ได้เจ็บแล้วแค่คุณรู้ว่าคุณจะไม่ผิดแบบเดิมเท่านั้นเอง
แต่เขามีการเลือกตัดสินใจแสดงว่าชีวิตเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปงเรื่องการงานเรื่องธุรกิจหรืออาจจะเป็นเรื่องครอบครัวมาดูเลยค่ะว่าการงานเป็นอย่างไร
อืม การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานคุณเป็นอะไรนะ The Empress ค่ะ
โอ้โอ้
เกือบจะพูดไม่ออกเลยอะค่ะ
<laughs> ไพ่สุดโปรดของดิฉัน
แล้วไม่ได้มา The เดียวด้วยค่ะ The Magician ค่ะ
โอ้โอ้ my god
ดิฉันต้องบอกเลยว่าคือเห็นไหมตั้งแต่เรากรอกหูเข้าไปเนี่ยคือสำเร็จคือได้ผลแล้วว่าโอเคคุณรู้ไหมว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบรวดเร็วถ้าคุณเป็นคนพฤกษ์ที่ดื้อแบบเดิมเนี่ยคุณจะไม่ตั้งรับอะไรแน่นอนคุณจะรู้สึกว่าต่อต้านในสิ่งที่เข้ามาก่อนเป็นอันดับแรก
ค่ะ อือฮึ ไม่เปิดรับอะไรทั้งสิ้น
ซึ่งเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบนี้ปุ๊บคุณจะเสียโอกาสที่ดีไปแล้วพลาดแบบชนิดที่ว่าโอ้โหน่าเสียดายสุดๆอะแต่วันเนี้ยพอคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสติต้องตั้งรับแล้ววันนี้คือรถฟักทองมาจอดหน้าบ้าน <laughs> หรือมีอะไรมาจอดหน้าบ้านเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องต้อนรับเราต้องมีความแบบรับมันอย่างละมุนละม่อมรับเพื่อพิจารณา
อ่า อ่าฮะ ไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปเรียนรู้จากประสบการณ์เปิดโอกาสให้ตัวเองและไม่ผิดซ้ำเดิมอีก
ใช่ ใช่แล้วเหมือนกับว่าสิ่งดีๆใหญ่มากๆเลยนะ The Empress กับ The Magician เนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่ใหญ่สิ่งที่ใหญ่กำลังเข้ามาหาคุณซึ่งเป็นในเรื่องการงานตำแหน่งหน้าที่หรือสถานที่หรือจะเป็นงานใหม่หรือจะเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าความโชคดีมารอบทิศทางเลยการงาน
อือฮึ คุณจะได้ใช้ความชำนาญส่วนตัว skill พิเศษส่วนตัวที่คุณมีอยู่เนี่ยให้เป็นเงินได้เลยนะ
ได้แล้วการงานคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะให้คุณรู้เลยว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาจากรอบทิศทางเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้โอกาสมาเยอะมากแต่พิมพ์ขออย่างเดียวว่าขอให้คุณรับโอกาสนั้นเขาเรียกว่าเป็นการรับที่แบบว่าจริงๆอ่ะรับจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่ารับปากไปแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆหรืออะไรอยู่เนี่ยไม่เอานะคือคุณพฤกษ์คุณเก่งแล้วคุณกล้าแล้วคุณสามารถแล้ววันนี้ขอให้รับและตั้งใจให้สุด
อ่า คือพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าออกจาก comfort zone คือคิดว่าตรงนี้มันปลอดภัยที่สุดแล้ว
ใช
ดีที่สุดแล้วใช่ที่สุดแล้วแต่บางทีมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วเราไม่ซึ่งมันดีกว่าแล้วเราไม่ยอมเปิดรับเนี่ยเสียดายโอกาสมากๆค่ะ
่ งานเก่าไม่ใช่
ณ
safe zone ของคุณค่ะ <laughs>
ณเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะมาหาคุณนะคะ
ใช่แล้วค่ะโชคดีไปแล้วหนึ่งงั้นเรามาดูกันที่การเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไงมา
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็นอัศวินถ้วยค่ะ
โอ้โอ้
ขี่ม้าขาวมาเลยนะคะเงินเนี่ย
ค่ะค่ะ
นี่สรุปว่าขี่มาหรือขี่ไปเนี่ย
ขี่ม้าค่ะ
<laughs> มาใช่ไหมคะแล้วก็มากับ8ไม้เท้าค่ะพุ่งค่ะเงินพุ่งคือเดือนนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของการเงินของคุณพฤกษ์เนี่ยนะพิมพ์ยังบอกอยู่ว่าเฮ้ยการเงินในช่วงต้นเดือนยังคงไหลลื่นดีมากแต่ช่วงปลายเดือนคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะรออยู่เพราะว่าการเงินไปเข้ามรณะแต่ในทั้งนี้มรณะไปเป็นลาภะเพราะฉะนั้นยังมีความโชคดีอยู่ยังไงก็ชักหน้าถึงหลังแน่นอนไม่ได้มีปัญหาแบบจะตึงหรืออะไรต่างๆเลยถ้าคุณมีความเครียดในเรื่องการเงินแสดงว่าเดือนนี้คุณคิดมากไปเอง
อัศวินขี่ม้าขาวค่ะ โอเคค่ะ อ่า อาจจะต้องมีการใช้จ่ายเยอะหน่อยแต่ว่าก็มีอยู่มีเข้ามาอยู่
แต่คุณพฤกษ์เนี่ยความใฝ่ฝันในเรื่องต่างๆค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องการซื้อ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพื่อเป็นรางวัลให้กับปีใหม่ให้กับตัวเองเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการจับจองหรืออะไรต่างๆตรงเนี้ยถือว่าเป็นกำไรชีวิตละกัน
ค่ะ
เนาะมาดูกันค่ะว่าความรักเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักคุณเป็นราชาดาบค่ะ
โอเคค่ะ
ดิฉันก็มองหน้านิดนึงนะคะว่าแบบ
<laughs>
ตัดอะไรได้ก็ตัดค่ะแล้วก็มากับ6เหรียญค่ะคุณคือเราต้องบอกว่าในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ไพ่ราชาออกมานั้นแสดงว่ามีดาบด้วยบางสิ่งบางอย่างเดือนนี้เป็นเดือนคู่บางทีเรามีดาวเกตเข้ามาในเดือนคู่เนี่ยนะมีคู่อยู่แล้วหรือคนโสดอะไรก็ตามเนี่ยนะก็จะมีคนน่ะหมายปองเราอีกเข้ามาอีกหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่สมควรเราก็ตัดค่ะราชาก็บอกว่าให้ตัดเลยค่ะคุณอย่าเพิ่งแบบลังเลใจนะคะเพราะว่าถ้าคุณลังเลใจถ้าคุณแบบเหมือนกับเราพยายามที่จะเหมือนสานสัมพันธ์ไปในเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องยืดเยื้อแล้วก็เรื่องที่ยาวไปแล้วก็จะทำให้ตัวคุณน่ะมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าคุณเป็นดาวศุกร์
ค่ะ จัดแจงจัดการซะให้เรียบร้อย
ใช่เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดสายอย่าพยายามแบบมันไม่ใช่การให้ความหวังนะมันเหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนดีคนนึงที่คุยสนุกนะฉันก็อยากคุยแต่คุยไปคุยมามันเหมือนเราต่อความสัมพันธ์ไง
อือฮึ อ่า
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับกลายมาเป็นปัญหาให้เราได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นคุณพึกเองก็ต้องตัดความสัมพันธ์บางอย่างที่มันไม่สมควรออกไป
ค่ะ
แต่อีกใบหนึ่งบ่งบอกว่า6เหรียญเนี่ยก็คือเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับคือตอนนี้คุณกับคู่ในเดือนนี้อาจจะมีการนัดกินข้าวหรือมีการแบบเหมือนกับแลกของขวัญพิเศษหรืออะไรต่างๆแล้วยิ่งเดือนนี้เป็นเดือนอะไรเดือนลอยกระทงด้วยอาจจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันเพราะฉะนั้นคนมีคู่ก็คือ
ค่ะ
in love น่าดูนะ
อาจจะมีการปรึกษาหารือคุยกันว่ามีอะไรที่ถูกใจไม่ถูกใจอะไรกันตรงไหนก็บอกกันไปได้
แต่ความรักดีอยู่เดือนนี้ค่ะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
โอเคค่ะ บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปนะคะคุณเป็นราชินีถ้วยค่ะ
เออเออ
ราชินีถ้วยมาแบบสวยงามเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยในเดือนหน้านะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดือนมรณะเดือนหน้ามากับ5ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
อย่าค่ะคุณอย่างที่เตือนไว้ว่าดาวมฤตยูทับลักษณ์เนี่ยมีในเรื่องของความใจร้อนมีในเรื่องของความแบบเราอาจจะคิดแบบกดดันไปเองหรืออะไรต่างๆมันอาจจะทำให้คุณแสดงออกมาด้วยสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเขาดูแล้วเฮ้ยมันไม่โอเคอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขนาดว่าเขาจะไม่ชอบเราแต่เขารู้สึกว่าเราเป็นอะไรเราเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราทำไมเราถึงได้มีความอะไรแบบนี้ออกมาอารมณ์ที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่สมควรมันไม่ใช่คุณนะหรือคุณไปโดนอะไรมาแล้วทำไมเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้เขาก็ไม่รู้ว่าตัวคุณเองอาจจะมีความกังวลหรือกดดันในเรื่องอื่นก็เลยแสดงออกแบบนี้เพราะฉะนั้นปลายเดือนเป็นต้นไปพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์และคำพูดหน่อย
อือฮึ นะคะ คือความคิดความเห็นอาจจะไม่ตรงกันได้ก็อย่าให้ถึงกับเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ใช่ อือฮึ
ช่วงไหนที่จะต้องสงบช่วงไหนที่จะต้องลุยก็มีแบบนี้แหละค่ะเราจะมีอะไรแบบนี้มาบอกคุณแต่ว่าถ้าปีหน้าล่ะช่วงเดือนนี้เป็นแบบนี้ถ้าปีหน้าอยากรู้เลยเป็นอย่างไรเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ นี่เลย อือฮึ
จะมีเข็มทิศดวงชะตาปี 2566 นะคะ
ค่ะ
จะบอกคุณว่าตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงธันวาคมจะมีทิศทางไปในทางไหนดวงคุณจะเป็นไปในเรื่องใดทิศทางไหนเหตุการณ์อะไรที่จะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตของคุณก็คือจะอยู่ในหนังสือนี้เลยนะคะแล้วที่สำคัญปีนี้คือไม่ได้มาแบบธรรมดาธรรมดา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มาทั้งทีมาเป็นแบบชุดสุดคุ้มแบบคอมโบเลย
อ่า
นอกจากได้เข็มทิศดวงชะตานี้แล้วนะคะยังได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพรสวรรค์ด้วยนะคะและยังจะได้ปฏิทินมูนวอล์กซึ่งจะบอกคุณว่าในช่วงระยะเวลาไหนชั่วโมงไหนนาทีไหนเวลาใดที่ควรจะต้องเลี่ยงในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญเรื่องมงคลเวลาไหนที่ต้องข้ามไปก่อนชะลอไปก่อนอย่าใช้เวลานี้เด็ดขาดมันจะไม่ดีแล้วช่วงเวลาไหนล่ะที่จะดีที่จะเป็นมงคลของคุณไม่ว่าจะเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องเงินทองเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องเข้าหาผู้ใหญ่สิ่งแบบนี้แหละค่ะที่คุณจะต้องมีคู่มือเพื่อที่จะไปต่อยอดของปีหน้าให้ได้ดีที่สุดให้ได้
ค่ะ อืม อืม อืม
work ที่สุดไปในทางลัดที่สุดเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกไง่
อืม อืม ใช
ที่ผ่านมาเราก็เจอมาเยอะแล้วเจอมาหลายๆอย่างแล้วณชั่วโมงนี้คือเราต้องเตรียมพร้อมให้มากๆเลยค่ะ
อืม ขอเสริมนิดนึงค่ะคือคุณพฤกษ์เนี่ยนะเขามีดาวการเงินเป็นดาวพุธ
ค่ะ
ดาวพุธเนี่ยเดินทุก20วันบางเดือนก็เดินต้นเดือนท้ายเดือนเลยเพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นดาวที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ในจังหวะของแต่ละเดือนหรือแต่ละวันเนี่ยดาวพุธจะเดินไปนู่นนี่นั่นมันจะแปรผันในเรื่องการเงินคุณเร็วมากถ้าคุณมีคู่มือหรือมีที่ปรึกษาหรืออะไรต่างๆในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเหมือนกับว่าเสียดายเวลาเราจ่ายออกไป
อ่าฮะ อ่า
หรืออะไรต่างๆเราจ่ายไปด้วยความผิดพลาดด้วยความใจร้อนด้วยความใจเร็วจริงๆจังหวะนี้ควรจะนิ่งก่อนยังไม่ต้องลงทุนหรืออะไรต่างๆคือคุณพฤกษ์หลายๆคนเนี่ยจะผิดในเรื่องการจ่ายนะ
อ่า หรือบางทีมีโอกาสอะไรมาแล้วแบบว่าเราพลาดไปเราก็เสียดายเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะถ้ามีตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีคู่มือพิเศษว่าเอ้ยตอนนี้การเงินอย่าพึ่งไม่ดีจ่ายไปโดนหลอกนะหรืออะไรต่างๆรอไปก่อนรอไปก่อน
อย่าเพิ่งเสี่ยงโชคนะอย่าเพิ่งลงเยอะ
อารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพุธที่เดินเร็วเนี่ยอาจจะทำให้คุณไขว้เขวในเรื่องการจ่ายจนบางคนจ่ายแล้วจ่ายอีกจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนจ่ายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพฤกษ์เป็นคนหาเงินเก่งแต่ก็จ่ายเงินเร็วด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเราสองคนก็จะมีอะไรดีๆมาบอกคุณแบบนี้ทุกๆเดือนเลยค่ะใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ